ทองหมูปีศาจจ้าแม่แม่ FC วันนี้มาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะแม่แม่ มาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวค่ะแม่แม่ FC มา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  กินก๋วยเตี๋ยวค่ะแม่แม่ อีหยาหน่อยแม่พา มากินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆค่ะแม่แม่ FC กดไลค์กดแชร์ค่ะ มื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะแม่แม่ FC ของแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ มาไผกินก๋วยเตี๋ยวนำก็มาเด้อค่ะแม่แม่ FC โอ้ยก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆค่ะ มีแต่เนื้อดีทั้งนั้นเลยค่ะเบิ่งค่ะ หวัดดีช่องบัวทองหมูปีศาจ นี่จ้า น้ำข้นๆ อุ้ย จะแซ่บเนาะค่ะแม่แม่ FC เห็นแล้ว เห็นแล้วแฮ่งๆเป็นตาแซ่บคักเด้อค่ะแม่แม่ อู้ มาจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวนำลูกเด้อค่ะแม่แม่ FC เดี๋ยวลูกลืมไอ้น้ำส้ม อันนี้คือน้ำส้มสายชูสิเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวกินนะคะมื้อนี้ ข้าวเที่ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะแม่แม่ FC
กูขอสาปแช่งภายใน 3 วัน 7 วันหลังจากนี้
มาจ้า กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ภาพของนางอุไร ศรีหวงศ์ หรือว่านกน้อยอุไรพร กับนายไมจิตร ฉิมหลวง หรือว่าทิดหลอดนั่นเอง ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวงหมอลำเสียงอีสาน ทิดหลอดนะครับก็ได้เสียชีวิตลง
กินนะกิน
เมื่อวันที่ 12 เมษายน
กินนะกินเขา
โอ้ย อย่าถ่ายคลิป
2566 ด้วยวัย 73 ปี
โอ้ยเนาะ
ภาพของนางอุไร ศรีหวงศ์
โอ้ย
กับนาย หรือว่าทิดหลอดนั่นเอง ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวงหมอลำเสียงอีสาน ทิดหลอดนะครับก็ได้เสียชีวิตลง
สวัสดีช่องบัวทองหมูปีศาจจ้าแม่ FC มาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันค่ะแม่
เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2566 ด้วยวัย 73 ปี ภาพของนางอุไร ศรีหวงศ์
หากินนำไปก่อน ถ่ายคลิปก่อน สวัสดีช่องบัวทองหมูปีศาจ
ประวัติ
สวัสดีช่อง โอ้ย วันนี้ก๋วยเตี๋ยวค่ะแม่ FC ชิมก่อนค่ะ ชิม โอเค บ่เค็มเกินไปนะคะแม่ FC วันนี้ช่องบัวทองหมูปีศาจ กล้องสิกระเทือนเนี่ยว่าพอเคาะอิหยังก็บ่รู้
ครบอ่อน
มาจ้า กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนำลูกค่ะมื้อนี้ค่ะแม่ๆ FC ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆมื้อนี้นะ เดี๋ยวลูกสิปิ้นกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะแม่ๆ FC นี่จ้าก๋วยเตี๋ยวจ้า นี่จ้า นี่เด้อค่ะ อันนี้คือหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเนาะนี่ บัดนี้ เดี๋ยวอีหล่าน้อยกินลูกชิ้นให้แม่ กินอันก๋วยเตี๋ยวให้แม่ๆเบิ่งนะคะ นี่เด้อค่ะก๋วยเตี๋ยวแซ่บค่ะแม่ FC แซ่บ เอาเด้อค่ะแม่ๆ FC ก๋วยเตี๋ยวก่อน
ไปไหน ไม่โลตัสไปฟินฉ่ำไอศกรีมกรีกโยเกิร์ตชิ้นที่ 2 ลดพิเศษ อร่อยยกแก๊งและซื้อ 2 ฟรี 1 เย็นเวอร์แอร์อินเวอร์เตอร์
อย่าเปิดเพลงเด้อพ่อ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
วงการบันเทิงเศร้าดาราชื่อดังเสียชีวิตแล้ว อดีตนักแสดงอันดับหนึ่ง
ยามหน้าถ่ายคลิปอีพ่อคือมักอันเปิดเสียงแท้พ่อ
รายงานว่า
มันนี่มันเป็นหยังล่ะ
เด้
อดีตนักแสดงหญิงอันดับหนึ่งในประเทศฟิลิปปินส์เสียชีวิตแล้วด้วยวัย 71 ปี โดยทางลูกเป็นคนแจ้งข่าว แต่ไม่ได้ให้รายละเอียด
ก๋วยเตี๋ยว
หรือสาเหตุการเสียชีวิตของดาราคนดังกล่าว โดยนางอูนอนั้นถือเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในวงการบันเทิงฟิลิปปินส์และโลดแล่นในวงการนานกว่า
กินกันค่ะ
70 ปี โดยเธอเริ่มจากการเป็นนักร้อง ก่อนที่เธอจะเข้าสู่วงการภาพยนตร์ในเวลาต่อมา นอร่า อูนอ ถูกเครดิตในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์มากกว่า 200 เรื่อง และกวาดรางวัลมาก เช่น
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
Like to Be a Mother
ถ้วยละ 30 บาท จักบาทพ่อก๋วยเตี๋ยวอะ 30 นะคะ
นี่น้ำ
สวัสดีแม่ FC ค่ะ มาค่ะกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะแม่ FC อู้ยแต่แซ่บ อืม อันนี้คือคลิปเดียว YouTube ค่ะแม่ FC
โทรมาเหรอ จ้ะ
อืม
เดี๋ยว
อืม
มันล้างได้
เอาน้ำไปน้ำนี่เด้อ
น้ำ
อืม น้ำหอม
อืม อืม แซ่บค่ะแม่ FC ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แบงค์จะไปเอาถังไว้
ทางนี้ไหนอยู่บ้าน
ใส่
โอ้
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะแม่ FC มาเด้อกินกัน
แล้วก็รู้ใส่ไร
ปลาทูเนี่ย
ก็รู้กันตั้งหน่อย
กินก็กินแล้ว
มัน
กินแล้วมันขึ้น
อยู่
โอ้ยจักไปกินหรอก
มึงก็มีกูเก็บไว้350 390เนี่ย กูบ่ได้เสียค่าโทรศัพท์บ่ต้องซื้ออีหยัง
เอาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวจ้าเดี๋ยว
มึงกูจะได้ปลาไหลกูก็สิได้อีกด้วยนะยาย
ของแซ่บนะค่ะแม่ FC
เนาะ นะยาย เนาะ
ใส่ขี้ยางค่ะ ใส่ขี้ยางนะ
ว่า ยอดวิว1,300
แต่ว่าถึงจ้ะ
อืม ว่า
อืม
ยอดวิว1,300ขึ้นแล้ว
ได้แล้วปะเนี่ย
ล้างถ้วยไว้ให้แม่หน่อยเด้อ ล้างครกล้างถ้วยไว้เด้อ
อืม แล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปกัน
อื
อ่ะ
ม
นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆมั้งค่ะแม่ซี่
แม่นน่ะ
ที่เขาว่าแม่นนะยาย
อีหยัง
มันขามอยู่หั่นล่ะขามมึงหั่นล่ะ
อืม
แล้วมันเป็นปู มันก็สิแล่นลงมาหอมนั่นหลอดคอ แม่นแท้วะ ตัวผัว อืม บักตังกับปุ๋ย <coughs> ให้สิบ่ยัน <coughs> อันนี้บ่มีแต่ว่ามีพวกเหลี่ยม
มันก็เยี่ยม เยี่ยม
มีพวกหลาม
แม่เอาน้ำให้หน่อย
เด้แม่กินอยู่เด้ ตายบ้านแม่กินเด้อลูกเด้อ เด้อ เด้อ
บ่สิไปกูลืมเด้อมีดเกลือน้ำ เป็นคนน้ำ
นี่จ้า ลูกชิ้นคำโตๆค่ะแม่สิ
ไปกูลืมเด้อ น้ำ
จ้า ล้างสุกล้างเกลือไว้น้ำมีแล้วล่ะ
อืม ทั้งเขานะ
กินกับหยังเลย
กูเดี๋ยวน้ำกินเลย
โอ้ย มันดันบ่อิ่ม
ถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
ตีได้ไปวะ
อืมนะคะ
คือกันเลยเบิดอะ ไม่คือกัน
คำโตๆจ้าแม่สิ
เดี๋ยวมาเลย จะเพิ่งกินน้ำจะเพิ่ง
อื มแบบ
แม่
10 วินาที
ออกลูกจิกแม่เอาน้ำขึ้นรถดู
อืม อืม
ไม่ได้ซ้ำบักออมน้ำบ่
บ่
อืม
ให้เจ้าของงานอยู่
ผมแจ้ค่ะแม่สิ จะนายหนูก็อิ่ม อืมคนเทนเหรียญเสื้อแล้วมันก๋วยเตี๋ยวถ่ายคลิป
อันนี้ก็ให้เขาดึง ยากจริงๆ
เพื่อนมักคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด้อค่ะ เดี๋ยวหนูสิไปติดตามกลับไปปั่นกลับเนาะค่ะแม่แม่แม่ที่ ช่องบัวทองหมูปีศาจขออำลาเพียงส่ำนี้ค่ะ